สวัสดีค่ะชื่อโบนะคะเป็นสาวพม่าค่ะเมื่อก่อน,นได้แค่วันละสามร้อยบาทนะคะตัวน,นี้ได้วันละสามืันบาทค่ะมาจากดอบินลุ้นลนะคะตัวน,นี้เดือนเดือนนี้ได้สามแสนบาทนะคะอันเดที่โหแล้วโอ้ดีใจมากค่ะหนูก็เลยจะบอกเพื่อนพูทุกๆโคว่น,นะคะคนที่ยันแลเลยอยาตัดสินใจไม่ถูกว่าจะทาดีทายไม่ดีวุ้ยกลัวคู่วาประมาณนี้โอ้หไม่ต้องกลัวค่ะขนาดพี่นะคะเขียนไม่ได้ไอไม่ออกพูดไม่ชัดอีก ทำได้นะคะก็เลยอยากจะบอกผู้พูดว่าโอ้โหทำได้แน่นโนอคะ่ะอยู่ที่ใจนะคะใจอยากได้หรอเปล่าได้แน่นโน้นะคะก็เลยอยากจะบอกผู้พูดว่ามาถ่ายที่ดปอปบิลเลอค่ะนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะชื่อนวัตน,นะคะอายุสายสองปีค่ะอาชีพก่อนหน้านี้นะคะเป็นสาวโรงงานค่ะเป็นสาวโรงงานโรงงานอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็โรงงานอาหารสัตว์นะคะเหตุผลที่มาทำแอปพลิเคชันแบบบิลเรเพราะว่านาวัตเป็นพนักง,งานสัญญาจ้างค่ะ เป็นพลังงานสัญญาจ้างจ้างทุก3เดือน5เดือน6เดือนแล้วน้หวันเป็นเด็กตกงานนะคะตกงานบ่อยครั้งค่ะที่ตัดสินใจมาทำดรอปลิสเพราะว่านวันสมัครงาน20กว่าที่ไม่มีที่ไหนรับน้หวันเข้าทํางานเลยนะคะน้หวันเลยตัดสินใจทํแอปพลิเคชันดรอปลิสค่ะปัจจุบันนี้นะคะน้ำหวานมีรายได้เดือนละ20 0 0 0 0กว่าบาทค่ะ ตอนนี้นะคะน้อหวานทำแค่5เดือนนะคะน้หวานได้รับกำไรจากแอปพลิเคชันดรอปลิสนะคะ7 0 0 0แสนกว่าบาทแล้วค่ะน้หวานขอฝากถึงเพื่อนๆน,นที่ยังไม่มีแอปพลิเคชันดรอปลิสนะคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้นะคะต่อให้เราจะไม่พร้อมต่อให้เราจะไม่เคยทำต่อให้เราจะไม่พร้อมอะไรเลยก็ตามเราก็ทำได้นะคะเพราะว่าวันนี้นะคะน้หวานเริ่มต้นที่ความที่ไม่พร้อมค่ะไม่พร้อมในที่นี้ไม่มีทั้งเงินไม่มีทั้งความรู้แต่ที่นี่นะคะมีให้หมดเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนันนะคะนันอายุ51ค่ะย่งาง52นะคะเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างนะคะเป็นเจ้าของบริษัทรับเหมาก่อสร้างนะคะเปิดบริษัทมาทั้งหมด10ปีแล้วนะคะแต่ก็พอโดนโควิดมา3ปีนะคะทุกคนก็ธุรกิจรับเหมามันไปไม่ได้ นำซ้ำนะคะคือโดนโกงไป5ล้านบาทจ,จนไม่เหลืออะไรเลยแล้วก็คิดใหม่ว่าอ่ะมาทำออนไลน์ดูสิก็มาเซิร์ชเจอใน TikTok นะคะก็คือธุรกิจดอบลิสที่ทำอยู่ตอนนี้คือเขาบอกว่าไม่ต้องสต็อกสินค้าเลยไม่ต้องแพ็คแล้วก็ไม่ต้องส่งด้วยก็เลยเข้าไปฟังดูนะคะก็มาเจอบอสกุมภาวันแรกก็คือเขาก็จะสอนในะห้องคนใหม่เหมือนคนทุกคนที่มาเจอธุรกิจนี้ก็จะมาเจอบอส เสร็จแล้วพอเราฟังเรารู้สึกว่าเอ้ยใช่เลยเราชอบแบบนี้แหละก็มาทําธุรกิจดอกไม้เลยเดือนแรกก็ได้ห้าหมื่นบาทเลยพอเดือนแรกมาทำห้าหมื่นรู้สึกว่าเอ้ยเราทําได้นี่หว่ามันไม่ได้ยาก เราก็เริ่มศึกษาจริงจังทำยังไงจะติดท็อป10บริษัทเมื่อวานนะคะเป็นวันแรกที่ติดท็อป10บริษัทเพราะว่ามีไรายได้219,000บาทในระยะเวลา29วันอีกไม่นานก็จะเจอ7หลักแล้วะคะ่ะ6หลักได้สบายแล้วตอนนี้นะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ